สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพยอดไผ่และอินสมคนปปชวันนี้มาตามข่าวสาร เรื่องของสำนักงานปปช เตรียมเปิดสอบล็อตใหญ่หลังโครงสร้างใหม่อ่านหนังสือรอได้เลย ถ้าใครตามข่าวช่วงนี้นะครับหลายสำนักข่าวมีการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวเรื่องของการปรับโครงสร้างใหม่ การแบ่งส่วนราชการของสำนักงานปปช ซึ่งตอนนี้เนี่ยถ้าจับตามองดูอยู่ระหว่าง การเสนอ คณะกรรมการปปชนะครับเนื่องจากว่าถ้าผ่านกปปชเสร็จผ่านคณะกรรมการปปช แล้วต้องมีการส่งไปประกาศในราชกิจจานุเบกษา พอประกาศก็มีผลบังคับใช้จัดคนลงสู่ตำแหน่งให้เสร็จภายใน180วันนะ เพราะฉะนั้นถ้าโครงสร้างใหม่เสร็จ คนเก่าโยกย้าย ต่อไปก็เป็นคิวของคนใหม่ คนที่รอขึ้นบัญชีไว้รอเรียกบรรจุต้องเฮดังๆนะครับ อีกทั้งคนที่รอประกาศสอบก็ไม่แน่นะตอนนี้คือถ้าเกิดว่าความต้องการตามกรอบอัตรากำลังซึ่งมีหลายร้อยอัตรา ท่านฟังไม่ผิดนะ หลายร้อยอัตรานะครับเพราะฉะนั้นขึ้นบัญชีอาจจะไม่พอ อาจจะต้องมีการเปิดสอบตำแหน่งใหม่ เพราะฉะนั้น2กลุ่มที่รอเรียก และกลุ่มที่รอสอบท่านต้องเตรียมความพร้อมเตรียมบรรจุนะก็ ข่าวดีนี้เนี่ยมันนานๆจะเกิดขึ้นทีนะ ทีนี้ถ้าไปดูสายงานไต่สวนนะครับ ตามโครงสร้างใหม่เนี่ย สำนักที่ส่วนกลางเนี่ยเพิ่มขึ้น บุคลากรต้องใช้เพิ่มขึ้นแน่นอน สำนักของภาคนะครับก็ มีการต้องการบรรจุในสายงานไต่สวนมาก รวมไปถึงสปจ.คือจังหวัดก็จะมีสายงานไต่สวนเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกัน และที่พ่วงตามมาคือตำแหน่งนิติกรนะ นิติกรนี่คือเป็นความต้องการโอ้โห เยอะมากต้องบอกว่านะครับเพราะว่าทั้งสำนัก ส่วนกลางที่ เติมทีเนี่ยพนักงานไต่สวนเคยทำงานของนิติกรตอนนี้เขาจะโยกนะใครอยู่สายงานไต่สวนก็ไปทำงานสำนวน งานเกี่ยวเรื่องของการทำวินัยอะไรพวกนี้ ก็ต้องให้นิติกรเป็นคนทำเพราะฉะนั้นนิติกรเนี่ยขาดแคลนเยอะ แล้วมีความต้องการเยอะนะครับรวมไปถึงการเพิ่มเติมตำแหน่งนิติกรไปสู่จังหวัดสู่ภาคเพราะฉะนั้นนิติกรนี่คืออนาคตสดใสเลย ถัดมาคือตรวจสอบทรัพย์สินสำนักส่วนกลางเพิ่มขึ้นนะ แล้วก็ตำแหน่งของภาคก็เพิ่มมากขึ้น รวมไปถึงสปจ.ก็มีความต้องการสายงานตรวจสอบทรัพย์สินหรือว่าตส.เพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันนะ ถัดไปตำแหน่งสำคัญอีกตำแหน่งหนึ่งคือเรื่องของเจ้าพนักงานป้องกันการทุจริตแม้สำนักส่วนกลางจาก 6 สำนัก จะเหลือ 4 สำนัก แต่ไปดูกรอบโครงสร้างของภาคนะครับ ก็ปรากฏว่าจะมีการเปิดกลุ่มป้องภาคเพิ่มอีก 1 จากเดิมก็ 1 จะกลายเป็น 2 นะ เพราะนั้นก็โอกาสที่จะเรียกบรรจุเพิ่มเติมก็สดใสนะ แต่อาจจะเรียกน้อยกว่าตำแหน่งตสเรียกน้อยกว่าไต่สวน เรียกน้อยกว่านิติกร แต่รวมๆแล้วเนี่ยหลายร้อยอัตราขอย้ำ ทีนี้มาดูที่สำนักงานปปช.เคยขึ้นบัญชีไว้นะครับ ใครที่ขึ้นบัญชีในสายงานผู้ช่วยพนักงานไต่สวน ซึ่งท่านขึ้นบัญชีตั้งแต่ 7 มีนาคม 67 ใช่ไหม 241 คน เรียกบรรจุถึงลำดับ 52 แล้ว แล้วก็ยังใช้บัญชีไปบรรจุตำแหน่งนิติกร ซึ่งก็เรียกไปถึงลำดับ 19 แล้ว ตอนนี้ 241 น่าจะไม่พอแล้วนะครับ ถัดไปเป็นนักสืบสวนคดีทุจริตปฏิบัติการ ขึ้นบัญชี 17 พฤษภาคม 2567 ก็ยังเหลือเวลาอยู่นะ เพศชาย 603 คน เพศหญิง 176 คน ก็เรียกบรรจุถึงลำดับที่ 205 สำหรับเพศชาย แล้วก็ลำดับที่ 20 สำหรับเพศหญิงนะครับ นักสืบเนี่ยอาจจะไม่ได้หวือหวามากนักนะแต่ก็จะเรียกเรื่อยๆนะครับ พอไปดูพนักงานบริหารทั่วไปปฏิบัติงานขึ้นบัญชีไว้ 21 สิงหาคม 2567 154 คน ก็เรียกบรรจุไปประมาณครึ่งหนึ่งนะถึงลำดับ 75 อันนี้เป็นสายงานพนักงานบริหารทั่วไป ถัดไปเป็นเจ้าพนักงานป้องกันการทุจริต อันนี้เพิ่งขึ้นบัญชีเมื่อ 4 เมษายน 68 นะ บัญชียังเหลือเวลาอีกเยอะนะครับ 1,230 คน แต่เรียกไปค่อนข้างน้อยนะ ถึงลำดับ 22 เดี๋ยวบัญชีนี้ขยับแน่นอนนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ได้หวือหวาเท่ากับไต่สวนกับตสนะ ถัดไปเนี่ยสุดท้ายคือตำแหน่งเจ้าพนักงานตรวจสอบทรัพย์สินปฏิบัติการ อันนี้ขึ้นบัญชีไว้เมื่อวันที่ 4 เมษายน 68 เนี่ยพร้อมกับเจ้าป้องเลย 165 คน เรียกบรรจุถึงลำดับ 20 คนถึงลำดับ 20 แล้ว ก็เหลืออีกแค่100กว่าคนนะตสนี่น่าจะหมดบัญชีนะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนที่รอเรียกบรรจุขึ้นบัญชีไว้อนาคตสดใสแน่นอน รวมไปถึงคนที่จะอยากสอบบรรจุใหม่ ซึ่งคาดว่าบัญชีนี้ถ้าหมดบัญชีไปแล้วก็อาจจะมีการเปิดสอบครั้งใหม่ครั้งใหญ่ ดังนั้นท่านต้องจับตามองอย่ากระพริบตานะ ใครอยากทำงานกับสำนักงานปปช.นะครับข่าวสารนี้เนี่ยเดี๋ยวถ้าโครงสร้างใหม่ มีการประกาศในราชกิจจาสมบูรณ์แล้วมีผลบังคับใช้แล้วก็จะนำมาบอกกล่าว เพื่อจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะ วันนี้เอาเป็นน้ำจิ้มไปก่อนนะครับ ขอบคุณด้วยนะที่ทุกคนกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ สวัสดีครับ